ครับ จะมางานบ้านขุนวันนี้นะครับผม นี่ ไม่รู้ว่าเขาแย่งกันอะไรก็ไม่รู้นะ
เอ้ย ไปแย่ง เส้น
ประกำ ไม่เห็นเขาแย่งกันเมื่อกี้นะ
เส้นประกำเนี่ยเนาะ เส้นประกำ
เขารู้เขาว่ากินด้วย กินด้วย เขาว่ากินด้วย ด้วย ตาลุนบอกว่านะ
ปักรักษาเจียงให้
เขาว่าแย่ง ขอด้วย แบ่งด้วย แบ่งด้วย เขาว่านะ
คนเด้อ เธอมะ เธอหมอ เธอหมู่ เธอกนาเนา เจียงตลอดปลอดภัย วะ
แบ่งด้วย แบ่งด้วยนะ ไปเดี๋ยวนะ เขาแย่งกัน
เอ้ย บักที่ไอ้บ้านทะเลว่าเจียงใต้ที่ ที่หาให้จำจากผู้ดู
นี่สักลิกับยอดรักนะครับ ตัวนี้สมนึกหรือว่าดาวนะครับ นะครับ
พ่อใหญ่ศักดิ์ ลุงใหญ่ก็มา
มาทั้งวัน
สวัสดีค่ะน้องปูเป้
มาทุกวัน
มาทุกวันเลย ครับ พ่อใหญ่ศักดิ์
เมื่อวานมาขี่ช้าง
เมื่อวานขี่ช้าง วันนี้มาขี่หยัง
มานี่มาซอยงานเขา
นี่นะคะ แม่ๆ ท่านใดจะเพิ่มเติมมันแก้วอยู่บนรถยังว่างอยู่เด้อ
นี่ครับ นี่
เติมได้นะคะแม่ๆ
นั่นน้อง
แม่สุนีบอกว่าสวัสดีน้อง
น้องสายทองครับ สายทอง นี่ครับ น้องสายทองตัวนี้ น้องสายทองครับ น้องสายทองครับ แม่ อ้วนมากครับ น้องอ้วน สวัสดีเร็ว น้องสายทอง นี่น้องสายทองครับผม แน่ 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 วันรถไถอ่ะ นี่วันรถไถอ่ะ ฮะ วันรถไถเนี่ยนะ เฮ้ นักกันกดไปออนโก นี่น้องสายทองครับ เดี๋ยวโซกอยู่ละ น้องไทรทอง อ้วนมากเลยครับ บิ๊กเลย มีตาตาเลยครับ วันนี้มาดูบ้านไทรทองนะครับ นี่น้องไทรทองนะครับ แม่ๆ อ้วนไหมครับ อ้วนไหม น้องไทรทอง แม่เขานี่โห ตา ตาชมมวยเขากูในอีหวาน เย้ ดีนาบะจี ตาเขากูในอีหวาน นับไปออนลอตาแม่ได้ไหน นับบอลลอตาแม่ นับไปจีนา นี่ครับ นะ อ้วน อ้วนมากๆ เลยนะครับ แม่ๆ วันนี้มีโอกาสมาถ่ายของ นี่ครับ งานวันนี้งานของเขาแล้วแหละ คือว่าเราก็ต้องมาช่วยกันนะครับ ชาวบ้านด้วยกันนะครับแม่ๆ วันนี้เฮ้ยนี่ มองนี่แหละมัน
นิ่มๆ ให้สวัสดีก่อน เฉียงก่อน เฉียง เอาเฉียงก่อน ไหนเฉียง อุ้ย
นี่ อุ้ย
สวัสดีเลยก่อน ไปชอบวันนี้ ขอเสียงก่อนเร็วๆ มา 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 ขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อน เสียงก่อน เออ ดังๆ เออ นี่แม่ๆ ท่านใดจะแคปหน้าจอ แคปเลยนะคะ พี่อุ้มแคปเลยเด้อ พี่อุ้ม พี่อุ้มแคปเลยนะ เหมือนกันเลย หมูสามชั้น หมูสามชั้น ขอบคุณพี่เปิ้ล นี่ได้อ่านเปิ้ลแล้วก็
ขอบคุณพี่เปิ้ลครับผม
แม่สุนีด้วยนะ
นี่ครับ
ที่สนับสนุนมันแก้วเนาะ
น้องช้างในวันนี้ครับผม
ได้มาร่วมงานแข่งนะคะ
ขอบคุณพี่วันชัยด้วยนะครับผม จ้า ร่วมมาทั้ง 2 วันเลยครับ ครับ ฮะ ย่างไปเลย
ครับแม่ๆ วันนี้มาดูไอ้
ย่านช้างไง
มาที่นี่นะครับ เขตชุมพลบุรี
นี่นะคะแม่ๆ
นะครับ
คุณพี่โอรออยู่ละ ไปแม่ กล้วย กล้วยสิฮ้อนลูก เป็นตาฮัก อันนี้จะเป็นพลาย พลายคำแสนน่ารักแท้ พี่อุ้มบอก
เขาบ่ได้ขี่ช้างเมื่อวานนี้นะ เขาบ่ได้ขี่ช้างเมื่อวานนี้ เขางอน เขางอนตะเกียบ <laughs> โอ้ย นี่ นี่ นั่น เออ บ่ต้องไปตรงนี้เด้อ เดี๋ยวก็ให้เองลงคือเก่า
เออ เด็กๆ ไป
สวัสดีครับ
ส่งของ ขอบคุณค่ะ แม่ๆ หมูสามชั้น
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นป้าอันนี้ก็จะเป็นพังเจเจกับพี่ดอก
เป็น นี่ครับ นี่ครับ ลูกเป็นนะครับ ลูกเป็น สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับแม่ๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ โอ้ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกัน